สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ FIFA ของเรานะครับคราวที่แล้วนะครับ เราก็ได้โหวตมานะครับท่านผู้ชมก็โหวตมาให้ผมเอากองเต้นะครับ Team of the Year นะครับกับเลวันดอฟสกี้ Team of the Year ใส่เข้ามาในทีมนะครับผมไม่มีสิทธิ์แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนตัวที่ท่านผู้ชมโหวตมาให้ผมนะ ออกไปแล้วเอาตัวใหม่เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเอากองเต้ทองออกนะครับแล้วเอากองเต้ Team of the Year ใส่เข้ามานะครับแล้วก็เลวันดอฟสกี้ก็น่าจะผมจำไม่ได้ว่าเปลี่ยนแทนโดมั้งนะครับแต่ตอนนี้เคมีเราก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่เพราะว่ามัน แปดสิบห้า เคมีนะครับแต่ว่าเรตติ้งเรามันแค่ แปดสิบเอ็ด เพราะว่าแบ็คขวาเราเนี่ยตัวปัญหาเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันคือตอนนั้นนะผมผมเอาโดออกไปเนี่ย ผมก็เลยต้องเอา คิงส์ลีย์โกมองมาเป็นกองหน้านะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าอย่างเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะถ้าผมเอาโดใส่เข้าไปอย่างเงี้ยมันจะได้ perfect link กับบ็อกบาร์นะครับ แต่ผมต้องเปลี่ยนเลวานลงไงนะครับมันก็เลยได้เรตติ้งเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าเคมีก็น้อยลงมานิดนึงนะครับแต่ว่า ตอนนี้เราได้ตัวไอคอนมานี่คือแบบสำคัญมากเลยนะเพราะว่าตัวไอคอนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ลิงก์ได้กับทุกตัวแต่ผมบอกกฎก่อนเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับกฎก็คือเขาจะเอาเรตติ้งเรานะครับ ผสมไปบวกกับเคมีเรานะครับแล้วได้รวมกันอย่างตอนนี้ผมได้หนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ ใครได้เคมีกับเรตติ้งอ่ะรวมกันแล้วเนี่ยเป็นเลขที่สูงที่สุดเนี่ยจะชนะไปนะครับตอนนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมโหวตเข้ามากันเยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าท่านผู้ชมโหวตเข้ามานะครับแล้วทีมเราชนะนะท่านผู้ชมเนี่ยลุ้นรับ พี ห้า ส่วนนักเตะที่เห็นกันในทีมเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชนะท่านผู้ชมก็มีสิทธิ์ลุ้นได้หมดทุกตัวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะได้รู้แล้วว่าใครจะได้นะครับว่าผมจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่าหรือยังไงนะครับเพราะว่าทาง อี เอ เขาจะ stream live สดมาให้ท่านผู้ชมดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้นะครับว่ามันตอนไหนจะได้ลุ้นกันนะครับแต่เดี๋ยวเรา <coughs> มาดูนักเตะ ไอคอนที่เราจะเอามาใส่ดีกว่านะครับว่ามีใครบ้างผมก็เลยคิดว่าผมจะจัด tier list นะครับหรือว่านักเตะคนไหนคิดว่าอยู่ใน tier S ที่แบบใช้แล้ว meta สุดๆนักเตะคนไหนที่พอใช้ได้นักเตะคนไหนที่แย่มากอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆภาคนี้ผมเล่น FIFA เยอะมากแล้วก็ผมเนี่ยลองผมเป็นคนชอบลองไงลองหลายตัวมากผมซื้อดอนนารุม่ามาลองสิบแมตช์แล้วก็ขายทิ้งไปชาวคันเซโลผมลองเกือบทุกตัวแล้วอะจริงๆนะก็ถ้าใครอยากให้ผมทำ tier list นะครับเพราะว่าผมลองจริงๆ ถ้าตัวไหนผมไม่ลองผมจะไม่มาพูดถึงนะครับแล้วเอาเอาตรงผมลองเกือบทุกตัวแล้วจริงๆผมเป็นคนชอบ เล่นให้คุ้มนะครับก็คอมเมนต์มาบอกผมแล้วกันนะครับว่าอยากเห็นผมทำ tier list หรือเปล่านะครับก็ตอนนี้นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับนี่เป็น Prime Icon หมดเลยนะครับเขายังไม่ได้ให้ moment เรานะครับแต่ว่านี่เป็น Prime Icon ห้าตัว มีเอ็ดวินฟันเดอร์ซานะครับ ก็ในจริงๆเนี่ยผมจะบอกนิดนึงว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งคร่าวๆก่อนละกันเดี๋ยวมาทำ tier list กันฟันเดอร์ซาเนี่ย เก่งมากนะครับ คือเก่งเลย ผมลองปีเตอร์เช็คตัว Prime มา ผมลองโกหลาย ๆ ตัว ผมรู้สึกว่าโกหลาย ๆ ตัวที่ผมใช้มา ผมรู้สึกว่าฟันเดอร์ซา Prime เนี่ยโคตรเซฟ แล้วก็ปีเตอร์เช็คนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เรตติ้งสูงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่คาซิยาสเรตติ้งสูงกว่า คาซิยาสเนี่ยผมลองใช้เหมือนกัน ผมว่าไม่ค่อย work ตัวเตี้ยด้วยนะครับอ่ะแต่เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเอาคาซิยาสใส่เข้ามาแทนโกของเรา เราจะได้เพิ่มเรตติ้งขึ้นมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวลองดู ได้มา คือมันเรตติ้งมันเพิ่มมา สิบเอ็ด แต่ว่าพอรวมกันในเฉลี่ยมันได้ได้เพิ่มมา หนึ่ง แต่ว่าเคมีเราเพิ่มขึ้นมาตั้ง หก นะครับ ส่วนโรเบโตคาร์ลอสก็เป็นไอเดียหนึ่งที่ดี เพราะว่ามันจะได้โคตร hyperlink กับ hyperlink นี่คือยิ่งกว่า Perfect Link อีกนะ แบบมันจะเขียวเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นแบบบราซิล เป็นไอคอนมาลิงก์บราซิลกับมิลิเตาเนี่ยมันถือว่าดีมากนะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าฟิลิปลามนะครับฟิลิปลามก็ถือว่าดี แต่คือเราเปลี่ยนฟิลิปลามไปเนี่ยสังเกตไหมว่าได้แค่เรตติ้งเพิ่มมาหนึ่งนะครับ เพราะว่า แบ็คขวาเราเรตติ้งแม่งแค่ เจ็ดสิบหก นะครับ แต่ว่ามันได้ลิงก์ฝรั่งเศสกับป็อกบากับวารานอยู่นะครับ ก็ธรรมดาลิงก์นะครับ เป็นสีเหลือง ก็ถือว่าฟิลิปลามช่วยไหมช่วย แต่เราเลือกได้แค่ สอง ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าถ้าเราเปลี่ยนฟิลิปลามกับโก เพราะโกเรากากมากนะครับ เราต้องเปลี่ยนโกเหมือนกันกับคาซิยาสเราจะได้เรตติ้ง แปดสิบสาม กับเคมี เก้าสิบเอ็ด นะครับ ผมว่าตัวที่ดีที่สุดนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมโหวตมาคือ อีแคคาซิยาสกับฟิลิปลามนะครับผมคิดว่าตอนนี้ทีมเราจะดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ เราจะได้แต้มเพิ่มขึ้นมาตั้ง แปด แต้มนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ จริงๆผมอยากเอาชาวฟิลิกออกมากเลยเนี่ย แต่ว่าคือมันไม่ได้ไง เพราะว่าท่านผู้ชมโหวตมานะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยโคตรเทพอะได้ เก้าสิบห้า อะไรเคมี แต่เราทำไม่ได้นะครับ ก็ ถ้าอย่างนั้น ผมรู้สึกดีสุดก็คือ คาซิยาสแหละ คาซิยาสกับลาม นี่ หวังว่าท่านผู้ชมจะโหวตให้นะครับ ก็ลองโหวตดูนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอก ถ้าเราโหวตหนึ่งคือเราเป็นตัวแทนประเทศไทย ถ้าเราทำทีมมันไม่ได้แข่งไม่ได้อะไรเลยนะ เอาแค่ ทำทีมให้เรตติ้งและเคมีสูงที่สุด แล้วพอจบเสร็จปั๊บเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมโหวตมาเนี่ย ใครก็ได้ที่โหวตมีสิทธิ์ลุ้นรับ เพย์ ห้าหมดนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับนักเตะทุกตัวที่ที่โหวตด้วย ก็คือถ้าคุณโหวตคาซิยะกับลาม คุณก็จะได้คาซิยะลาม วาราน มิลิเตา เมนดี้ เมนดี้ถูกมาก ไม่มีใครอยากได้ ได้กองเต้ Team of the Year ได้ชาวฟิลิก ได้เดอปาย ได้เลวันดอฟสกี้ ป็อกบา แล้วก็โกมองนะ ผมถือว่าเอ้ยคุ้มมากนะ นี่รวมกันแน่ประมาณ หกเจ็ด ล้านอ่ะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ช่วยกันโหวตมาเยอะๆนะครับ มีสิทธิ์ลุ้น เพย์ ห้า ไม่ต้องไปรอ ไม่ต้องไปรอคิวอะไรเลย ได้ยากมาก เรามาเปิดซองที่เขาให้ฟรี นี่เป็นซอง FUT Birthday นะ ได้ Walk Out มาด้วย นี่คือซองฟรีนะครับที่ อี เอ ให้จากการ เขาเรียกว่าวันเกิด อี เอ แล้วกัน วันเกิดฟุต วันเกิด ไอ้ FIFA Ultimate Team ก็ถือว่าดีนะเนี่ย ได้ แปดเจ็ดสอง ตัว แปดห้า ตัวหนึ่ง แล้วก็ Inform แต่มันขายไม่ได้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนักเตะ Prime Icon คร่าวๆหน่อยละกันนะครับ ไหนๆก็มากันแล้ว ผมอยากจะมาแนะนำท่านผู้ชมว่า สาม ตัวนี้ผมเชื่อว่าราคาดีและท่านผู้ชมน่าจะชอบแล้วกันนะ แต่เดี๋ยวจะทำ tier list ให้ถ้าคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกนะ moment เนี่ยคือผมรู้แหละว่าท่านผู้ชมหลายๆคนก็ เอาตรงๆอ่ะมันก็แบบแพงอ่ะ แต่ผมจะหา สาม ตัวที่ผมรู้สึกว่าแม่งเก่งมากนะครับ ไม่ต้องนับพวกแบบเปเล่โรนัลโดซีดานพวกนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าแม่งโคตรเทพนะครับ แต่ ผมจะแนะนำตัวที่ผมรู้สึกว่าราคามัน สมเหตุสมผลนะครับกับความคุ้มนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ คืออีริคแคนโตนา ซื้อมาใช้แล้วโคตรเก่งนะครับ คือตัวเนี้ยปกติถ้าเราใช้แคนโตนา Prime หรือแคนโตนา Mid เนี่ย มันก็โอเค มันถือว่าเป็นกองหน้าตัวใหญ่ที่ตอนต้นเกมเนี่ยถือว่าเก่งมากนะ พวก base หรือว่า mid อ่ะ แล้วพอมา Prime มันก็ถือว่าเก่งอยู่ เพราะว่ามันเป็นกองหน้าตัวใหญ่ที่มีความเร็ว แล้วก็มี skill ห้า ดาว แล้วก็ยิงแรงยิงคล่องนะครับ แต่ตอนนี้มันมีโอริกีตัวโชดาวไป มันมีตัวเบนเซม่าแปดหก ก็ยังใช้ได้อยู่ flashback อ่ะ แล้วก็มีโอ้โหฟลาโฮวิดมีหลายตัวที่มันเป็นกองหน้าตัวใหญ่แล้วเร็วนะครับ มันก็เลยทำให้พวกตัวไอคอนที่มันตัวใหญ่แล้วมีความเร็วหรือว่าเก่งเนี่ยมันก็ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วอะแต่พอคุณมาใช้แคนโตนาตัวนี้คือคุณได้สรีระที่แม่งแข็งแกร่งมาก และก็เร็วเร็วมากๆเลยนะ แล้วคุณได้ความคล่องตัวเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าตัวนี้ agility มัน แปดสิบแปด ใส่เคมีอะไรเข้าไปนี่แม่งสุดยอด ใส่ basic ไปก็ เก้าสิบสาม อ่ะ agility อ่ะ แต่บางทีอ่ะเราเห็นบางตัวที่เป็น agility สูงมันอาจจะไม่เก่งก็ได้นะครับ มันอาจจะไม่ได้คล่องตามนั้นก็ได้นะ stat มันไม่เหมือนกันทุกตัวนะครับ แต่พอเป็นแคนโตนาตัวนี้ปกติตัวใหญ่ agility สูงเนี่ยมันก็จะไม่ได้คล่องมาก แต่ตัวนี้โคตรคล่องนะครับ คล่องเหมือนกับ มันไม่คล่องเท่ากับเมสซี่อย่างนี้หรอก แต่มันคล่องแบบ เท่ากับพวกตัวสูงประมาณ หก ฟุตอย่างเงี้ย ถือว่าดีมากนะสำหรับคนสูง หกฟุตสองอ่ะ แล้วก็ skill move ห้าดาว weak foot สี่ดาว weak foot สี่ดาวเนี่ยผมใช้แม่งอย่างกับ weak foot ห้าดาว ยิงคือบางทีตรงๆแรงๆอ่ะลูกแม่งส่ายเข้าไปเลยนะครับ สนุกมากนะครับนักเตะตัวนี้แล้วใช้ skill ถือว่าใช้ skill ได้เร็วมากด้วยนะครับ นี่คือ หนึ่ง ตัวแรกนะที่ผมแนะนำนะครับ ตัวที่สองนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะหาว่าผมบ้านะครับ บางคนชอบอยากจะอยากจะใช้ ความเร็วอย่างเดียวกับเซนเตอร์ แต่จริงๆผมไม่แนะนำนะ ผมแนะนำตัวนี้โคตรถูกตัวหนึ่งไม่ถึงแสนนะครับ คือตัว mid ของเนสตา ตัว Prime เนสตาเนี่ยโอเค stat มันดีกว่านิดนึง แต่ความคล่องตัวมันแย่มากนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ความคล่องตัวก็ไม่ได้ดีนะ มัน สี่สิบแปด ได้แต่ตัวตัว Prime น่าจะประมาณ สามสิบ กว่านะครับ ท่านผู้ชมลองใช้ดู ผมแนะนำนะใส่ Shadow ไปเลยนะครับ แต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองใช้ดู คือผมไม่ได้อยากให้ใช้เนต้าแล้วก็ไปปูโยสองตัวช้าคู่นะ แต่คุณเอาเซนเตอร์คุณที่คุณอาจจะชอบอยู่เนี่ยเร็วๆไว้ตัวหนึ่ง และอีกตัวหนึ่งเป็นเนต้า แล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็น auto defending ให้ มันเป็นเหมือนมันเล่นรับให้อะแล้วทิศทางบอลมันดีมาก ใครมาใกล้มันนี่โดนตัดบอลหมดเลย มันดีมาก ผมยังใช้อยู่ในทีมผมเลยนะครับ เหตุผลที่คนไม่ค่อยชอบ แล้วฝรั่งบางทีก็ไม่ค่อยชอบ เพราะมันวิ่งช้า แล้ว stat อะไรมันก็ไปดูไม่ได้ดีมากนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกอ่ะ บางคนแม่งไม่เคยลองใช้ด้วยซ้ำอ่ะ ผมแนะนำให้ลองดู มันถูกมาก คุณซื้อมาถ้าคุณไม่ชอบสักสิบแมตช์เนี่ย ผมเชื่อว่าคุณขายไปคุณไม่ขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูได้นะครับ ผมแนะนำจริงๆ มันเก่งจริงๆ ผมที่ผมได้ลองมันเพราะว่าผมเปิดได้มันมา ผมก็เออลองใช้ดูแล้วกันแม่งคือแม่งเก่ง ตอนแรกจะเอามาใช้แป๊บเดียวแล้วขาย ท้ายที่สุดผมใช้แม่งจนถึงทุกวันนี้แต่ผมเอาคู่กับตัวอื่นที่เร็วนะจะไปใช้ช้าคู่นะตัวเนี้ย มันเหมือนทุกอย่างเหมือนมัลดินี่เลยเหมือนมัลดินี่ตัว prime เลยนะ ไม่ให้ตัว moment นะตัว prime แต่แค่ช้ากว่านะครับ แต่การดักบอล เบียดเข้าไปแล้วแย่งได้เลยจริงๆเนี่ยตัวนี้สุดยอดจริงนะครับ เหมือนมัลดินี่เลยอ่ะ แล้วก็มาตัวที่สามนะครับ ตัวสุดท้ายของเรานะครับ ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ ท่านผู้ชมน่าจะอยากได้มากๆ แล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันช่วยท่านผู้ชมได้แน่นอนนะครับ ในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับไอ้พวกอย่างที่ผมบอกโดอ้วนกาลินชาพวกนี้แม่งดีหมดแหละกุลลิตเนี่ยนะครับ แต่มีตัวหนึ่งที่ผม รู้สึกว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบมากๆ ใครหากองหน้าอยู่นะครับ อย่าซื้อเอโต้ mid อย่าซื้อเอโต้ baby นะครับ ซื้อเอโต้ prime เพราะว่าถ้าคุณใช้เอ็มบัปเป้แล้วคุณเบื่อแล้ว คุณอยากจะลองเปลี่ยนบ้าง คุณต้องการใครที่แบบ ทำประตูให้คุณได้อะแบบวิ่งหาช่องคม ไม่ต้องทำอะไรนอกจากหาช่องอยู่ตำแหน่งที่ดีแล้วยิงอะ เอโต้ตัว prime เหตุผลที่ผมไม่อยากให้ซื้อตัว mid กับตัว ตัว base อะเพราะว่า work rate นะครับสำคัญมาก ตัว mid เนี่ยมันเป็น medium low ตัว base ผมจำไม่ได้ว่า medium medium หรือเปล่า แต่ตัวเนี้ย ตัว prime อะคือ high low high low คือเล่นลูกเต๋าไม่ใช่ high low คือ ลุก high รับ low ก็คือมันจะไม่ลงมาช่วยเกมรับเลย มันจะกางมุ้งอะแล้วรอนะครับ เช็คกับดักล้ำหน้าตลอดเวลา skill move สี่ weak foot สี่นะสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ความเร็วไม่ต้องพูดถึงโคตรเร็วไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มความเร็ว มันจะใส่ hawk เพิ่มความแข็งแกร่งความเร็วแล้วยิงก็ได้นะครับ คมโคตรๆยิงเป็นเข้า เร็วไหมเร็ว เร็วกว่าตัวปกติเยอะ เพราะว่ามันไม่ได้มีความคล่องตัวที่จะเลี้ยงอะไรมากอะนึกออกปะมันมันเป็นกองหน้าจริงๆอะที่จะหาช่องแล้วคุณจ่ายให้มันวิ่งทะลุไปยิงอะ Stat ทุกอย่างถือว่าดีมาก จ่ายบอลพอได้นะครับ แปดสิบห้า short pass ผมว่าโอเค vision แปดสิบห้า ถือว่าตอนนี้มันเป็นปานกลางแล้วคือเผลอๆต่ำด้วยนะครับ แต่ว่าผมว่ายังใช้ได้อยู่ เราไม่ต้องจ่ายอะไรกับไกลมันมากนะครับ ชิ่งกันกับเพื่อนอะไรเงี้ยมงดีด้วยนะครับ ผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ท่านผู้ชมต้องลองใช้นะครับ finesse shot ก็มี outside foot shot ก็มีนะครับ ก็ลองดูได้นะครับ สาม ตัวนี้คือตัวที่ผมแนะนำนะครับเอโต้นะครับ ราคาตอนนี้น่าจะประมาณล้านกว่านะครับแคนตาน่าน่าจะประมาณ สาม ล้าน แล้วก็เนสตานะครับประมาณไม่ถึงแสนนะครับสามตัวที่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมชอบนะอย่าลืมคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะทำ tier list ให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปโหวตกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับคาซิยาส กับฟิลิปลามนะครับ จะดีมากจะช่วยทีมเราเยอะมาก แล้วก็รับลุ้น เพย์ ห้า และนักเตะทุกตัวที่ท่านผู้ชมโหวตด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เยอะๆนะครับ สวัสดีครับ